สวัสดีครับทุกๆคนนะครับผมวันนี้ผมจะพามาโชว์รถสวย ต้องบอกว่าโคตรสวยนะครับผมอ่า สมญานามของคันนี้นะครับได้เราได้ตั้งกันเมื่อกี้เลยว่าเราตั้งว่าอะไรนะครับผมแล้วตอนนี้เราได้ชื่อที่ลงตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ชื่อนั้นคือ
Black White News Xpander นี่หูยเปิด ไปไหนเนี่ยเออ นี่เลยครับต้องบอกเลยว่า คันนี้นะครับมีการ wrap สติกเกอร์นะครับครึ่งคันอ่าจากที่เราเห็นนะครับอันนี้คือครึ่งคันก่อนรถสีขาวมุกเรา wrap สติกเกอร์สีดำนะครับดำตรงนี้ดำตรงนี้ดำตรงนี้เอ๊ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่อันนี้ดำอยู่แล้วนะครับผมเรา wrap ไปเลยครึ่งคันแบบนี้นะครับรวมถึงสปอยเลอร์และคลิปฉลามแต่ที่สำคัญนะครับสำหรับคันนี้ต้องมาชมนี่เลย ตรงนี้พวก ทุกท่านเห็นไหมครับว่า
กรงเลยกรงนี้เลย
กรงนี้เลยครับกรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เขาเป็นโครเมียมนะครับผมอันนี้เราก็
อ่าฮะ
wrap สติกเกอร์นะครับเป็นสีดำเงานี่เห็นไหมว่ามันเข้ากับกระจังหน้าของเขาเพราะว่าคันนี้เรามาในธีมขาวดำนะครับผม อ่า
Black white black white
black white นะครับผมคือเราคุมโทนให้ทั้งหมดเลยนะครับอะไรที่เป็นโครเมียมเราใส่สีดำเข้าไปเป้งนี่
นี่จริงๆอ่ะมีมีเขาเรียกว่าอยากให้เห็นเนื้อสีสติกเกอร์
ก็ อ่า
เห็นไหมฮะว่ามันคล้ายๆ metallic
อืม
อ่าอันนี้คือไม่ได้ขิงนะ
ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
ไม่ไม่ไม่นี่นี่นี่เนื้อเนื้ออ่า
<laughs> อ๋อ
เนี่ย
ใช่
คือเราเลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอ้าวที่ไม่มีใหม่
เออนี่เสียบอยู่นะ
เออไม่ได้เปิด
เปิดดิครับเออก็ต้องบอกเลยครับว่าสติกเกอร์นี้นะครับที่เราเลือกมานี้เป็นสติกเกอร์สำหรับ wrap รถยนต์โดยเฉพาะนะครับผมเราคัดเกรดมาให้แล้วนะครับผมว่าไม่ต้องห่วงเลยว่าใช้ไปแล้วมันจะหลุดลอกง่ายนะครับผมก็
อ่า
สามถึงห้า ปีนะครับผม
อ่าฮะอีกอย่างหนึ่งแล้วเนื้อเนื้อสติกเกอร์มันเป็นเนื้อ
ครับ
metallic
อ่า
คือเราเอาของ เขาเรียกว่าของของเน้นคุณภาพมาให้จริงๆอ่าคือสติกเกอร์ธรรมดามันมี
ใช่ครับ ถูกต้อง
แต่เราไม่ได้ใช้ครับ
ของ ของถูกมีครับแต่ว่าเรา
นี่แต่ของดีอ่ะที่เราโอ้โห
ใช่ของดีต้องที่เรานะครับผมเพราะว่าผมบอกเลยขิงหน่อย
เอ้ย
นั่นแหละไม่แต่แต่คือแต่คือเราใส่ใจในเรื่องนี้ไงคือก่อนที่เราติดตั้งอะไรให้ลูกค้าเราก็ต้องคัดเกรดมาก่อนนะเราต้องคัดเกรดมานะครับส่วน
ไปพาดูหน่อยพาดูหน่อย
เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผมด้านหน้านี้เป็นชุดแต่งอูแต่ชุดแต่งนี้มาแรงมากๆเลยนะชุดแต่ง วี สาม ไหม Rider วีสาม
อ่านี่ Rider วี สาม
อ่าชุดแต่งนี้นะครับก็อย่างที่เราเห็นหลายๆคลิปแล้วนะครับแล้วก็หลายๆคันไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับเข้าทั้งหมดครับด้วยไฟ daylight นะครับคุณสมบัติของพิเศษของเขาคือไฟ daylight แบบแนวแนวตั้งตรงแบบนี้นะครับก็ดูสปอร์ตแล้วก็ตรงนี้เนี่ยตรงนี้นี่คือ
อ่าฮะ
จุดสำคัญเขามากเลยคือพอมันตัดเป็นเส้น curve แบบนี้แล้วมันทำให้ดูเท่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมนี่
ครับ
ชุดแต่งชอบชอบชอบชุดแต่งนี้มากนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับ กระจังหน้าสีดำเมทัลลิกนะครับหรือดำมุกนะครับนี่ตรงนี้เลยเราเคาะเรา wrap สติกเกอร์เป็นสีดำเข้าไปอีกก็ทำให้ดูคุมโทนดูหล่อมากขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ตัวอักษร Xpander ตรงนี้เป็นสีดำเงาด้วยนั่นเอง เป็นไงแค่ด้านหน้า
คือปกติเรารีวิวแบบลึกซึ้งกันมาเยอะแล้ว
อ่า ครับ
นี้พาชมแล้วกัน
ใช่เพราะว่า
พาชมรถหล่อๆคันหนึ่ง
เพราะเหนื่อย <laughs> ไม่ใช่ไม่แต่คันนี้หล่อจริงนะฮะต้องบอกเลยมาตัดมาที่ด้านข้างนี่เกือบ wrap แล้วเกือบ wrap แล้ว <laughs> เห็นสีโครเมียมไม่ได้ wrap ให้หมดอ่าไม่ใช่ครับ
โรคจิตไปแล้วครับตอนนี้
แต่แต่อันนี้นะครับก็เป็นล้อแม็ก ขอบ สิบเจ็ด นะครับของเดิมของ New Xpander นะครับผมก็มีลักษณะโครเมียม แล้วก็สลับกับสีดำ
โรเมียวนมดำ
อ่านั่นแหละสลับกันเป็น two-tone เป็น two-tone นะครับผมก็ให้อารมณ์แบบว่ายัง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 คุมโทนไปอยู่นะครับผมอ่านี่แล้วก็ด้านข้างนะครับเบ้ามือจับประตูนะครับตรงนี้เราใส่สีดำนะครับให้เรียบร้อยนะครับผม ไม่มาชมต่อกันที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ ไฟท้าย New Xpander เป็นแบบ T-shape นะครับเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็น แอล อี ดี อ่า และที่สำคัญคันนี้นะครับมี ติดตั้งอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเติมครับปั๊บ นี่โอ้โห และนี่คือ item ที่ติดตั้งเพิ่มนะครับผมก็คือประตูท้ายฟ้ากล่องทองนะครับกล่อง
นี่ต้องใช้คำว่า
กล่องทอง
กล่องกล่อง
เออไม่ใช่หงทองหงทองผมกินไปแล้ว <laughs> อ่าอันนี้คือประตูท้ายฟ้ากล่องทองนะครับกระบอกโช้คจะใหญ่ขึ้นเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ
อ่ารวมถึงประกัน
ประกันให้สองปีเต็มนะครับผมนี่เป็นไงถ้าของไม่ดีจริงเขาไม่รับประกันสองปี
อื้อหือ ไอ้หี
ต้องนะครับอันนี้คือรุ่นท็อปที่สุดนะครับผม
โอ้โหย
พูดแล้วหาว่าขิง <laughs> ขิงหน่อยแล้วกันอ่าแล้วต่อกันที่ภายในนะครับภายในอ่าเราอัปเกรดนะครับจากพยางกระดุมนะครับผมเปลี่ยนเป็นหนังนะครับหนัง พี ยู หรือหรือเราเรียกว่าพรม วี ไอ พี นั่นเองนะครับก็ปูถึงแถวหลังให้แบบนี้นะครับภายในนั้นดู ภายนอกดูหล่อแล้วนะครับภายนอกดูหล่อแล้วดูเท่แล้วภายในเรา
ก็ดูสวยงาม
ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ได้นะครับภายในเราต้องจัดให้ดูหรูนะครับผมนี่ก็ปูไปเลยจ้ะพรม วี ไอ พี แบบนี้นะครับนี่ปิดเลยปั๊บนี่ อันนี้ก็ เพิ่มความอนุช่วยเพิ่มความ อัพช่วยช่วยเพิ่มอัน ทุย
ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย
เออ ถูกต้องเก่งมากไม่พูดวะไม่พูดวะ อ่าดูภายในกันนิด มันลิ้นมันพันกันมันแบบ อย่างเงี้ยนี่โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าอันนี้เห็นเด่นมาแต่ไกลขนาดอยู่บนชั้นห้าของตึกนะครับยังมองเห็นเลยครับว่าเป็นรถ Xpander นะครับผมเพราะว่า
ครับผม
เพราะว่านี่คือ scuff plate แบบมีไฟสองชั้นเป็น rare item ก่อนหน้านี้บอกเลยครับว่าตามหากันให้ควักนะครับผมของขาดตลาดนะครับผม
เออใช่มีอยู่ครั้งหนึ่งขอขาด
แต่ แต่เรามีเอ้
เรามีอะไรเราก็ขาดเหมือนเขาตอนนั้นอะ
เราก็ขาดเหมือนเขาเราเพิ่งจะมีนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านอื่นนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมก็เราของเพิ่งมานะครับผมนี่ แบบนี้อ่าเห็น ตรงกลางนะครับ ตรงกลางเป็นจอ Android นะครับผม อันนี้เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ entertain คนผู้โดยสารแถวหลังได้อย่างเพลิดเพลินได้อย่างแน่นอนนะครับผม
ครับผม
เป็นไง คันนี้สวยมาก ผมบอกเลยว่า ใครพลาดคลิปนี้ไปนี่คือแบบเฮ้ย คุณจะอาจจะพลาดแนวการแต่งเท่ๆนะครับ แต่นี่จริงๆนะ ถ้าจะให้สุดนะ อีกนิดนึง
อีกนิดนึงคือ
นี่เลย ถ้าเรามาตรงนี้แล้วนะ กระจังหน้าเอาผาด
อ่า
นะครับในโมเดลใหม่เรามีของแล้วนะครับผมอ่าก็
จริงๆนะจริงๆเรามีตัวอย่างนะจอดอยู่นู้นครับเดี๋ยวรอคิวครับรอคิว
รอคิวอ่าอันนู้น
รอคิวรอคิว
แต่แต่คันนั้นก็ไม่ได้ wrap นี้ไงคือใช่มันคือคือมันแบบมันคนละครึ่งอ่ะคนละครึ่ง
อ่าใช่แต่คันนั้นไปแล้ว คันนั้นใส่กระจังแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เติมหลังหลังคา
อ่า อ่าใช่คือถ้าใส่กระจังแต่ไม่ได้ไม่ได้ wrap สติกเกอร์
ไม่ไม่ไม่มีหลังคาด้วย
อ๋อเหรออ๋อโอเคโหนี่มันมาคนละครึ่งทางจริงนะสองคันนี้
<laughs> เดี๋ยวมารวมกันมารวมกัน
เอาเอามารวมกันได้ไหมครับเอามารวม <laughs> คือถ้าเอามารวมกันได้นี่ผมบอกว่า perfect มากๆเลย
รับสมัครไงเรารับสมัครลูกค้าที่จัดหนักจัดเต็มอยู่ครับ
อ่ารถใครที่ต้องการรถที่ไม่เหมือนใครใครต้องการรถหล่อๆนะครับทางเรายินดีพร้อมให้บริการเสมอนะครับผมของแถมเราเน้นคุณภาพอยู่แล้วและของที่เราเลือกมาแต่งให้เราก็เน้นคุณภาพให้เช่นกันนะครับผม
ครับจัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็วันนี้พาชมรถหล่อๆคันหนึ่งอ่าแล้วเดี๋ยวจะตามมาอีกหลายคัน
อีกหลายๆคันนะครับผมว่าอู่ต้องไม่ได้พักเลยจ้ะ <laughs> ช่วงนี้ก็ก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆคันนะครับที่เราที่เราแต่งตอนนี้ก็นั่นนะครับเห็นจากด้านหลังไหมครับว่านั่นคืออีกคันหนึ่งนะครับเป็นรุ่น special อ่าโรงงาน
โรงงานโรงงาน แล้วโรงงานโรงงาน
อ่านั่นกำลังติดฟิล์มนะครับฟิล์มยี่ห้อ Ultimate Nano รับประกันให้สิบปีนะครับคุณสมบัติเขาคือมืดมองเข้าไปข้างในเนี่ยมืด
อ่ามองออกนี่ไม่เห็นเลย
มองออกมา มืดมาก <laughs> มองออกมาสว่างครับผมอ่าแล้วก็กันความร้อนกัน ยู วี ได้ด้วยนะครับผมอ่าสะท้อนความร้อนเนื้อฟิล์มเขาพัฒนาขึ้นแล้วนะครับอย่างแต่ก่อนจะเป็นเนื้อฟิล์มธรรมดาแต่นี่คือฟิล์มเซรามิกนะที่เราได้แถมให้นะครับผมไปแล้วครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันครับพบกันใหม่ในคลิปถัดถัดไปนะครับเพราะว่าน้องแดงรออยู่และก็อีกหลายๆคันรออยู่ครับ
ครับผม ครับ